ไม่เป็นไร พลาดพลั้งกันได้ เสียได้ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ต่อไปครับ ถึงคิวของนะครับ น้องยอดทอง จะโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นเชือกสุดท้ายครับ น้องทองแท่งจะรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูแทน ทองแท่งจะรับ จัดมาลูกนี้ ไม่เข้าครับ ยังเบาอยู่ ยังไม่แม่น ไม่แม่น อ่ะ อีกครั้งนะครับ ให้โอกาสอีกครั้งแล้วก็ปิดฉากปิดท้าย Final Show for today นะครับ ส่งท้ายครับ โอ้ ไม่อยู่ ครับ ทุกท่านทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ เป็นกำลังใจกับนักแสดงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ สำหรับการแสดงของช้างนะครับ รอบสุดท้ายประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ Now the show is over. Thank you for visiting Inspiration ขอบคุณทุกท่านนะ ที่มาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจให้ครับผม.